สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ Ap Shop หน้าไม้ยิงปลาวันนี้พาทุกท่านมาชมงาน ในสเปคอีกหนึ่งลำที่เรียกได้ว่าเป็นงานเกรดพรีเมียม งานเกรดสะสมเลยนะคะ ในส่วนของงานไม้มะลิด ติดศูนย์งานอุโมงค์ล่องเชือก ในลำนี้เป็นงานไม้มะลิไทยนะคะ ที่มีลวดลายของเขานี่ลวดลายจัดแล้วก็ สวยงามมากๆเลย เหมือนลายละวาเลยนะคะมะลิดลำนี้ ชัก 70 ทิ้งปลาย 45 เป็นระบบปีกแบบ roller เดี่ยว ได้สีกัดลายงานปีกช่างหยองนะคะ แล้วก็เป็นลายปีกเฉพาะของทางร้านเรา ใส่ประกบปีกน็อตไทเทเนียม รายละเอียดการใส่งาน การเข้างานนะคะ ก็จะ เข้ากันสนิทในตลอดทั้งลำ ในลำนี้ serial number ในลำที่ 142 นะคะ ลำที่ 142 ครอบไกเป็น ดามคอ ก็ เซฟข้างฝังปูทองเหลือง ระบบไกเป็นระบบไก soft load ออกแบบโดยช่างแอปนะคะ ก็งานจะเห็นได้ว่ามีพัฒนาการในส่วนของหลาย ๆ ส่วนขึ้นมา อันนี้เป็น งานที่สั่งทำนะคะ โดยคุณพี่เบญจวรรณ ที่อยู่ทางจังหวัดอุดรธานีค่ะ กรุณาสั่งงานกับทางร้านเรา หากท่านไหนนะคะสนใจงานหน้าไม้ยิงปลานะคะ หรือมีข้อคิดเห็นนะคะ ว่าจะสามารถเพิ่มเติม หรือว่าพัฒนาในจุดไหนได้บ้างก็ ทักแชทหรือว่าโทรมาพูดคุยกันได้นะคะ ในช่องทางใต้คลิปนี้นะคะ ก็ยินดีนะคะที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ ความคิดเห็นต่างๆ วันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ กับภาพหน้าไม้สวยๆ Ap Shop หน้าไม้ยิงปลาฝากติดตามผลงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ